ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้พบกับช่อง FUN FISHING Channel นะครับ วันนี้ก็ มารีวิวนะครับ รอกเบ็ด หยดน้ำ ของ ค่าย Akan นะครับ ชื่อรุ่น SPIDER BISON นะครับ เปิดตัวมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ร้อนๆเลยนะครับ ก็เป็นรอกเบ็ดที่ สเปคคุ้มค่าในราคาไม่ถึงพันนะครับเอาง่ายว่า หนึ่งพัน มีทอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นที่น่าสนใจมากนะครับ ผมก็เลยสนใจ ผมก็เลยจัดมาหนึ่งตัวนะครับ มาลองรีวิวให้นานาดูครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ วันนี้นะครับ ก็ สำหรับ ตัวนี้นะครับ ก็ น่าสนใจครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับ เป็นการไม่เสียเวลานะครับ ดูภายนอกกล่องกันก่อนนะครับ กล่องก็เป็น กระดาษแข็งสวยงามนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็ สเปคนะครับ รอบ เจ็ดจุดสามจุดหนึ่ง เบรก กำลังเบรก แปด กิโลกรัมเลยนะครับ แล้วก็ สายนะครับ สาย ศูนย์จุดสองหก มิลได้ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ศูนย์จุดสองแปด มิลได้ เก้าสิบ เมตรนะครับ แล้วก็จะมีสเปคต่างๆนานาตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในนะครับ อ่ะ จะเปิดกันเลย อ่า ที่จริงมันมีถุงใส่รอกมาหน่อยนะครับ แต่ผมเอาออกไปแล้วนะครับ และที่สำคัญคือนี่เลยครับ ได้สปูลสองลูกทั้งหมดนะครับ แถมอีกลูกนึงเป็นสปูลตื้นนะครับ โอ้โห คุ้มค่าเลยนะครับเนี่ย และมีลูกปืนติดมาด้วยนะครับ ราคาประมาณ แปดร้อยเก้าสิบถึงเก้าร้อย บาทนะครับ ได้สปูล spare หนึ่งลูกไว้ตีเหยื่อเบา แล้วก็สปูลลึกอีกหนึ่งลูกครับ โอ้โห คุ้มมาก นะครับ คุ้มจริงๆนะครับ อ่ะ ข้างในก็จะเป็นกล่องคู่มือไดแกรมนะครับ เดี๋ยวผมผ่านไปก่อนเลย เดี๋ยวดูน้ำหนักรอกกันนิดนึงนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ผมชั่งให้ดูนะครับ น้ำหนักรอกนะฮะ อ่า ตัวรอกก่อนนะครับ น้ำหนักรอกนะครับ อยู่ที่ สองร้อย กรัมนะครับ สองร้อย กรัมอ่ะนะครับ สปูลนะครับ สปูลน้ำหนักอยู่ที่ สปูลตื้นนะครับ สิบห้า นะครับ สิบห้า กรัม สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ อ่ะ โอเคครับ อันนี้สปูลให้ดูกันใกล้ๆก่อนนะฮะ ราคาแค่นี้นะครับ ได้สปูลมาสองลูก สปูลตื้นอีกลูกหนึ่งก็คือโคตรคุ้มเลย บอกเลย อ่ะนะครับ รอบ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่ารอบ เจ็ดจุดสามจุดหนึ่ง นะครับ เจ็ดจุดสามจุดหนึ่ง อ่าลูกปืนก็จะเป็น ห้าบวกหนึ่ง นะฮะ ลูกปืน ห้าบวกหนึ่ง ครับ กำลังเบรก แปด กิโลกรัม ระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับ ปรับจาก ด้านนอกนะครับ อ่า ปรับง่ายจูนง่ายนะครับ น้ำหนักก็เบานะครับ แล้วก็ แกนนะครับ แกน แกนอลูมิเนียมนะครับ จะเป็นแบบกลึงนะครับ ความแม่นยำสูง ซึ่งตรงนี้ในข้างในเนี่ย พวกเฟืองทองเหลืองเนี่ย กลึงขึ้นรูปมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็เป็นเกรด อ่า ทองเหลืองเกรด ที่เขาเรียกรหัสเป็น สามหกศูนย์สี่ ผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ อ่า ระบบคลัตช์ก็จะเป็นเดินหน้าทางเดียวนะครับ บอดี้รอกและฝานะครับ ก็จะเป็นกาไฟเลยนะครับ อ่า กาไฟเลย ซึ่งก็ให้น้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับ มือจับอลูมิเนียมนะครับ อ่า แขนตรงนี้เป็นโฟมนะครับ โฟม อี วา นะครับ อ่ะ เพื่อเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมไปรื้อเลยข้างในเป็นยังไงนะครับ ความลื่น ความลื่นนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างลื่นนะครับ ค่อนข้างลื่น ครับ ค่อนข้างลื่น แต่หมุนนี่ลื่นนะ ลื่นเลยนะครับ การหมุนการอะไรนะครับ ลื่นมากนะครับ ลื่นมาก ลื่นเบามือมากนะครับ อ่า ดูนะครับ ลื่นเบามือมากครับ อ่ะ ปุ่มปรับเบรกนะครับ เบรกมีทั้งหมด อ่า ปุ่มโทษนะครับ ปุ่มปรับเม็ดหน่วงนะครับ เม็ดหน่วงแม่เหล็กมีทั้งหมดนะครับ สิบ นะครับ สิบ ระดับนะครับ เวลาแกะฝานะครับ แกะอย่างนี้เลยครับ อ่า แล้วก็ดึงขึ้นมาตรงๆนะครับ แกะฝาแล้วดึงขึ้นมาตรงๆ อ่า นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีลูกปืนอยู่นะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กนะครับ อ่า น้ำหนักตรงนี้ น้ำหนักฝาอยู่ที่ นะครับ ยี่สิบสอง กรัมนะครับ น้ำหนักฝาอยู่ที่ ยี่สิบสอง กรัมนะครับ โอเค เดี๋ยวแกะกันไปเรื่อยๆนะครับ แกะกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ สปูลนะครับ สปูลลึก น้ำหนักอยู่ที่ สิบหกจุดแปด กรัมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมรื้อเรื่อยๆเลยนะครับ รื้อเรื่อยๆเลย ก็รีวิวไปเรื่อยๆนะครับ ราคานี้สเปคนี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ
Wow.
ก็เห็นนะนะบางคนนะครับ ก็เอาไปเทสกันมาบ้างแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประทับใจกันนะครับ รอกละรอกคุ้มนะครับ ลงคุ้มราคาแค่นี้ครับ เก้าร้อย นี่ได้สองสปูลนี่ไม่ธรรมดานะครับ แกะมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัสดุเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ ตัว Star Deck นะครับ เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ ไปเร็วๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดคลิกเสียงนะครับ คลิกเสียงของ Star Deck นะครับ ครับ ชุดคลิกเสียงของ Star Deck นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ก็มี มีพวกซีลต่างๆนะครับ อันนี้คลิกเสียงของ Star Deck นะครับ โอเค ตรงนี้คอนนะครับ ตัวปรับคอนก็เป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็มีแหวนทองเหลืองรองอยู่ข้างในนะครับ หนึ่งจุด แล้วก็มีโอลิงนะครับ โอลิงตรงนี้นะครับ โอลิง เดี๋ยวไปรื้อน็อตกันนะครับ แกะดูข้างในเลยนะครับ ราคานี้คุณภาพขนาดนี้ โอ้โห คุ้มจริงๆ อ่ะ ตรงนี้เป็นลูกปืนนะครับ ลูกปืนหนึ่งเม็ด ตรงนี้ก็เป็นลูกปืนนะครับ อีกหนึ่งเม็ดนะครับ ก็ต้องไขจากด้านนี้อีกนะครับ มีน็อตอีกสองตัวนะครับ แล้วก็ใต้นี้อีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคนะครับ ก็น็อต body มีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เดี๋ยวเปิดขึ้นมาให้น้าๆดูนะ ว้าว อันนี้เป็นข้างในนะครับ เนี่ยครับ body ก็ค่อนข้างหนาอยู่นะครับ หนาอยู่นะครับ เบาด้วย สิบหกจุดสอง กรัมนะครับ อ่า อ่ะ มาถึง ไฮไลท์ ดูตรงนี้กันก่อน วางยังไงดีนี่ ฝากไว้ก่อน โอเคครับ ก็ดูลูกปืนก่อนนะครับ อ่า นี่จะเป็นลูกปืนนะครับ อ่า ลูกปืนสแตนเลสนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของบุชนะครับ บุชประคองเสานะครับ แล้วก็ อ่ะ ลูกปืนกันตีกลับนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลูกปืนกันตีกลับด้านในนะครับ หกเม็ดนะครับ อ่า มีลูกปืนอยู่หกเม็ดด้านในนะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงก็โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูเฟืองกันเลยดีกว่านะฮะ ขุมพลังของรอกเจ้ารอกตัวนี้นะครับ อ่ะ นี่เลยนะครับ เฟืองนะครับ เดี๋ยวผมจะยกออกมานะครับ โอเค ครับ ยกออกมาแล้ว มีอะไรบ้างอยู่ข้างในก็มีแผ่นกดนะครับ แผ่นกดหนึ่งแผ่นกดหนึ่งแผ่นนะครับนะครับ แผ่นกดหนาไหมเนี่ย ก็ใหญ่กว่าเหรียญสิบหน่อยนะครับ ยี่สิบเก้ามิลนะฮะ ยี่สิบเก้ามิล แผ่นเบรกนะครับ แผ่นเบรกเป็นปะเก็นนะครับ เป็นปะเก็น อ่า หนานะครับ ปะเก็นหนาเลยนะฮะ นี่ขุมพลังของรอกตัวนี้นะครับ เฟืองนะครับ นี่เลยครับ เฟืองกันชัดๆ อ่าเฟืองอยู่ที่ สิบแปด มิลนะครับ สิบแปด มิล ความหนาของเฟืองนะครับ สิบแปด มิล แล้วก็ อ่า วงความกว้างนะครับ ความกว้าง สิบแปด มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ ผมตีว่า ห้า มิลนะครับ ห้า มิล ห้า มิลนะครับ ห้า มิล โอเคนะครับ เฟืองนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นระบบ เบรก สองด้านนะครับ อีกด้านก็จะเป็นประเก็นนะครับ นี่ครับ มีเฟืองอีกด้านหนึ่ง อ่ะ นี่ครับ มีประเก็นอีกด้านหนึ่งครับ อ่า นะครับ ก็โอเคครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อก ตอนกด ปล่อยสายนะครับ ให้ดูข้างในกันชัดๆนะครับ ระบบภายในนะครับ รอกตัวนี้ ถ้าเทียบกับเทคโนโลยีณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ โอเคแล้วนะครับ ก็ถือว่าวงการตกปลาพัฒนาไปเยอะนะครับ ปัจจุบันนะครับ นะครับ ก็พอหอมปากหอมคอครับสำหรับรอกตัวนี้นะครับ Bison Spider Bison นะครับ รุ่น Spider Bison นะครับ Spider Bison นะครับ ขอชั่งเฟืองหน่อย น้ำหนักเท่าไหร่ Spider Bison เฟืองน้ำหนักเฟือง ยี่สิบสอง กรัมนะครับ ยี่สิบสอง กรัม อ่า น้ำหนักเฟืองนะครับ โอเค อ่ะ ครับก็ สำหรับ รอกตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรอกที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจซึ่ง สามารถหาซื้อได้ตามร้านตกปลาชั้นนำทั่วไปนะครับ ก็ผมก็มารีวิวให้นะนะดูนะครับว่า น่าสนใจตรงไหนสำหรับผมนะครับ ผมให้เรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของราคานะครับ แล้วก็ สปูลอะไร สปูลเสริมนะครับ ที่ให้มาเป็นสปูลตื้นนะครับ ก็ตัวนี้เป็นจุดเด่นของรอกรุ่นนี้นะครับ รอกรุ่นนี้แต่ว่าเล่น เล่นงานน้ำเค็มก็ต้องดูแลรักษาหน่อยนะครับ แต่ถ้างานน้ำจืดเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะน่าใช้งานเลยนะครับ น่าใช้งานเลยกำลังเบรกสูงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ แล้วก็กดเป็นกำลังใจ ให้ถึง หนึ่งพัน ซับนะครับ ก็จะผมก็จะ ตั้งใจนะครับ หาอะไรใหม่ๆมาให้นานะดูกันบ่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ